สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเลยได้เข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่านั่งร้านเหล็กและประตูเหล็กได้ถูกขโมยไปเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพคนร้ายขณะลงมือไว้ได้นั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พันตำรวจเอกต่อศักดิ์อรัญญกานนท์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยได้แถลงข่าวการจับกุมหัวขโมยรายนี้ได้แล้วพร้อมของกลางซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยได้ตามเอาคืนมาจากร้านรับซื้อของเก่าประกอบด้วยนั่งร้านประตูเหล็กถังแก๊สและรถจักรยานยนต์ที่ผู้ต้องหาใช้ในการก่อเหตุ พันตำรวจเอกต่อศักดิ์อรัญญกานนท์กล่าวว่าหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่ของโรงรับจำนำได้เข้าแจ้งความก็ได้สั่งชุดสอบสวนลงพื้นที่และให้ติดตามโดยมีเบาะแสผู้ต้องหาเอาของที่ขโมยไปขายให้กับร้านของเก่าและได้สืบจนพบว่าคนร้ายชื่อนายปฏิภาณหรือก๊อฟพุทธหนองอายุ ยี่สิบเก้า ปีอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยเก้าสิบ บ้านห้วยโตก ตำบลนาโป่ง อำเภอเมืองจังหวัดเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นายปฏิภาณยังได้ขโมยแบตเตอรี่รถยนต์จำนวน ห้า ลูกที่ศูนย์วิจัยและการพัฒนาการเกษตรศูนย์พืชไร่ไปขายร้านของเก่าได้เงิน ห้าร้อย บาท และวันที่ สิบสาม มีนาคมก็ได้ขโมยถังแก๊สจำนวน สอง ถังจากร้านขายของชำบ้านภูกระแตตำบลนาอานอำเภอเมืองเลยนำไปขายได้เงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท